สุเฮาหาพ่อสุติแล้วเนี่ย มาแม่เฮง โอ้ย
เอารู้เรื่องอยู่ตัวน่ะ
คนกินข้าวอยู่มันเสียงดังฮะ
กูที่ว่าจะบ่รู้เรื่องเสบาทเดียว
เออย่างมาอีหลีห่างเลยฮะ
เสีย
เผ็ดเผ็ด แต่ว่านึ่งไก่มื้อนี้เด็ดขาดอีหลี
น้ำพริกอันนี้จะเป็นแต่แซ่บ
รอบที่แล้วจืดรอบนี้แซ่บอันนี้น้ำพริกตาแดง
นี่อย่างนั่นน่ะน้ำพริกอย่างนั้นน่ะ
เป็นตะเผ็ด
บ่เผ็ดบ่เผ็ดออกหวานๆ กูบ่ทันได้ ซ่อนเฮาบ่ได้กิน
เหรออ๋อสิ
สมหันยานตายแต่โควิดฮะ
เอายุคนี้เนาะ
อืม
ยุคโควิดเนี่ยมัน ก็ย่านตัว
มันอ่อนแล้วบ่อันบ่มันหยาบแล้วบ่
อยาก
บิ๊กซีเขาจ้างซองขาวเบิดละ ออกเบิดเลยอะ
บ่มีคนเออบ่มีงานบ่
เขาจะปรับ
ตามอายุงานเหรอ
เขาจะปรับปรุงโครงสร้างใหม่ 11 เดือน
ตามอายุงานเหรอ
11 เดือน จ้างออก11 เดือน ของเงินเดือน
นานก็ช่าง
แผนกใด
ส่วนมากนั้นหมดแล้ว ซุ้มเก่าเขาบ่จ้างเขาจ้างซุ้มนาน
ซุ่มเก่าบ่จ้าง
อ๋อบอกโอ้ยว่าผิดแม่ล้ำผิดฮะ
ซุ้มไม้เขาบ่จ้างเขาจ้างแต่ซุ้มเก่า
อ๋อ
ก็แม่นตัวซุ่มใหม่เขาสิจ้างให้หยัง
ซุ้มไม้ก็คือซุ้มไม้ก็ยังอยู่ซุ้มไม้ก็เฮ็ดแต่ว่าซุ้มเก่าอ่ะเขา
เงินเดือนมันหลาย
อืม แม่ขอโทษแม่ล้ำผิดก่อน
บ่ได้อยู่บิ๊กซีนำเขาบ่ได้ซ้ำ
มาได้
มือเขาก็บ่ได้ติสู้
กูร้านเลยเด้เหมียว
วันเท่าไหร่
13 14 15
หรอ
สามมื้อ
คุณต้องไปลาใช่ไหม
ใช่
เดี๋ยวสิไปอัดคลิปอันทุ่งนาให้เบิ่ง
กูล้าแล้วกูล้าแล้ว
มันหยังวะ ออกพรรษา
เข้าพรรษาวันที่ 5 6 7นี่เด้เข้าพรรษาแต่ว่าไปไม่ได้ก็ต้องไป13 14 15สามมื้อ
เหรอ ตรงกับวันอะไร
จันทร์อังคารพุธ
ต้องไปไหมตอนเย็น
วันอาทิตย์ยังมาแล้ว
แปมบอก
อย่างนั้นเลย
ก็มือธรรมดาไปบ่ได้ เอาวันเสาร์อาทิตย์ไปบ่ได้
ไปเที่ยวน้ำตกเนาะ
น้ำตกอยู่หลังบ้าน6 กิโล
น้ำตกห้วยหลัว
น้ำชีกำลังมา
แล้วอีไปน้ำบ้านอยู่ไม่ได้อยู่กับน้ำชี
มึงบอกอีพอลลาแล้วเหรอ
เดี๋ยวค่อยบอกอีกทีหนึง กินให้เบิร์ดเด้อสู
ซ่อนจาน
ต้องไปลางานเอาท้องคือเป็นออดออดแบบนี้นะ
กินเห็นไร
อีควายมึงตด
อย่ายิ้มหมอถามเนาะ
อุ้ยเสียงอย่างวะ
คุณแม่ไม่ปลื้มเลยอ่ะ
อุ้ย คือเสียงดีค่ะ
อีมี่บ่
อืม อืม
พอต่อสู อิ่มแล้วล่ะ
ขอกินก่อนเด้อ
เอออิ่มแล้วคลิปนี้เอาไว้ซ้ำนี้ก่อนเนาะโอ้ยขอกินข้าวก่อนอันกินมุมม้ามอะไรอยากอาย คลิปนี้เอาไว้ซ้ำนี้ก่อนเด้อเดี๋ยวคลิปหน้าลงให้เบิ่งไหม อันฝากติดตามฝากกดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือน เดี๋ยวคลิปหน้าลงให้เบิ่งใหม่เด้อพี่น้องคลิปนี้เอาไว้ซ้ำนี้ก่อน บ๊ายบาย